ไม่เคย <laughs> ผมไม่เคยขายทองอยู่แล้ว ครั้งเท่าไหร่ก็อาจจะไม่ได้ระบุจำนวนให้ฟังตอนนี้เนาะแต่ว่าก็คือมีสองครั้งนะครับที่ไปไลฟ์ก็เคยไปที่บ้านเขาครั้งหนึ่งแล้วก็ที่สตูดิโอผมเองครั้งหนึ่ง
รู้จักสนิทสนมส่วนตัวไหมกับ
ไม่ไม่ไม่
คุณแม่ตั๊กเนี่ย
ตัวผมไม่ได้ไม่ได้สนิทอะไรส่วนตัวครับผมผมไม่รู้จะเอ๊ะทำไมแล้วก็เห็นใครๆหลายคนอะไรเงี้ยเราก็แค่ชอบชอบก็เห็นบ้างเพราะบางทีเขาเขาก็ดังอยู่ในโซเชียลอยู่แล้วนะแล้วเราก็เคยทำงานกันอะไรเงี้ยก็ทักทายสวัสดีแบบผู้ใหญ่อะไรเงี้ยครับผมหนึ่งพอ การเรารับงานอะไรหนึ่งไฟเบอร์ผม <laughs> ตอนนั้นน่าจะเป็นว่าเรา อยากกินอยู่แล้วด้วยนะแล้วก็ได้มาทดลองกินพอกินเสร็จมันอึแตกเราก็รับงานได้
อืม
<laughs> ไม่มีผมไม่มีความตกใจเพราะเรารู้อยู่แล้วเลยว่าหนึ่ง เราขายของผมขายของที่ผมได้รีวิวแค่นั้นเอง
อืม อืม
ผมไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นผมไม่กลัวอะไรอยู่แล้วผม
คือเงื่อนไขอะไรบ้าง
ไลฟ์ไปสองครั้งครับผมก็เป็นไฟเบอร์นะฮะกินแล้วก็ถ่าย <laughs> ครั้งหนึ่งแล้วก็อีกครั้งเป็นสบู่กับครีมกันแดดครับผม
เออ เออ
ใช่
แล้ว
ไม่เคย <laughs> ผมไม่เคยขายทองครั้งเท่าไหร่ก็อาจจะไม่ได้ระบุจำนวนให้ฟังตอนนี้เนาะแต่ว่าก็คือมีสองครั้งนะครับที่ไปไลฟ์ก็เคยไปที่บ้านเขาครั้งหนึ่งแล้วก็ที่สตูดิโอผมเองครั้งหนึ่งผมเนี่ยแทบจำอะไรไม่ได้แล้วก็คือตัวผมเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกันเวลาเราทำงานเนี่ยถ้าอะไรที่มันนอกเหนือสิ่งที่เราขายเนี่ยเราจะไม่ค่อยยุ่งอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่ามันจะมีผลเรื่องว่าบางทีเรารับงานของอื่นไว้ด้วยเราจะไม่ค่อยผมส่วนใหญ่ไปก็ผมจำได้ล่าสุดก็ล้างหน้าล้างสบู่กัน
อืม
ใช่
สนุกสนุกใช่
ใช่
แล้วก็เคยขายไฟเบอร์เมื่อปีที่แล้ว <laughs> ตอนแรกก็ลืมไปแล้วด้วยนะ
เออ
อะไรเงี้ย
อย่างวันนี้เอาอะไรมาแจกแจงกับทางเจ้าหน้าที่
ไม่คือวันนี้จริงๆเขาไม่ได้เรียกผมอะไรมานะแต่ว่าคือก็รู้สึกว่าเห็นคนอื่นมาแล้วก็
อืม
เราก็มากันมั่ง
มาบ้าง
เราก็นัดกันสามคนไม่ได้เรียก
อ๋อเหมือนมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ไม่มีอะไร
นะคะ
แสดงว่าเราเราเป็นหนึ่งในสามสองคนที่มีรายชื่อเลยอยากมาแสดงความ
เขาเขาเขาไม่ได้เรียกใดๆทั้งสิ้น ครับผม
อืม
บริสุทธิ์ใจหรือเปล่า
ใช่ก็คือดีกว่าตอนหลังมันเป็นอะไรที่ยุ่งยากนะแล้วก็
ใช่
อืม
มาวันนี้ก่อนเลยอะไรเงี้ย
เจ้าหน้าที่มีขอหลักฐานใดๆให้ส่งมาเพิ่มเติมไหมฮะ
ก็ทุกอย่างเลยแบบว่าที่ว่าบริษัทเราบริษัทเขาติดต่อมีการรับเงินกันยังไงถูกต้องอย่างไรบ้างแล้วก็ทำงานอะไรมันก็มีชี้แจงชัดเจนว่าไฟเบอร์ครั้งหนึ่งแล้วก็สบู่กับครีมกันแดดอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
แน็กรู้จักสนิทสนมส่วนตัวไหมกับ
อืม
ไม่ไม่ไม่
คุณแม่ตั๊กเนี่ย
ตัวผมไม่ได้ไม่ได้สนิทอะไรส่วนตัวครับผมผมไม่รู้จะเอ๊ะทำไมแล้วก็เห็นใครๆหลายคนอะไรเงี้ยเราก็แค่ชอบชอบก็เห็นบ้างเพราะบางทีเขาเขาก็ดังอยู่ในโซเชียลอยู่แล้วนะแล้วเราก็เคยทำงานกันอะไรเงี้ยก็ทักทายสวัสดีแบบผู้ใหญ่อะไรเงี้ยครับผมร่วมงานกับเขาของผมเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องส่วนตัวเนี่ยผมไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วผมร่วมงานกับเขาสิ่งที่ผมทำก็คือเวลาเขาให้เราขายอะไรเราก็ขายให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ณชั่วโมงนั้นตอนที่เราทำงานหนึ่งพอการเรารับงานอะไรหนึ่งไฟเบอร์ผม
อืม อืม
<laughs> ตอนนั้นน่าจะเป็นว่าเรา อยากกินอยู่แล้วด้วยนะแล้วก็ได้มาทดลองกินพอกินเสร็จมันอึแตกเราก็รับงานได้
อืม เฮ้ย
ใช่ไหมไม่มันมันกินกินแล้วมันช่วยหรือว่าสบู่เราก็คือของผมเนี่ยหลายคนจะทราบอยู่แล้วผมเป็นคนที่เวลาจะรีวิวอะไรเนี่ยจะชอบให้เขาส่งสินค้ามาก่อน
เออ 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 อืม
ไม่ว่าจะเป็นของกินหรือว่าของใช้เราก็เอามาลองมาใช้ก่อนสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ตามที่เราใช้ดูอย่างน้อยว่าอ่ะ
อืม
หน้าเราไม่แพ้คนอื่นก็น่าจะใช้ได้อะไรเงี้ยหรือว่าแบบอย่างครีมกันแดดมันพอทาได้ไม่แพ้ไม่เหนียวเหนอะหนะเกินก็ใช้แล้วก็ตอนขายของให้เขาก็ทำให้ดีที่สุดแค่นั้น
อืม
<laughs> ไม่ไม่กังวลใดๆทั้งสิ้นเลยครับผมมีครับไม่เลยครับ
แล้วเขามีการให้ของอะไรเราบ้างไหมคะ
ไม่ไม่ครับผมไม่เคยรับอะไรนอกเหนือจากการที่ว่าจากค่าตัวเลย
ค่าตัว หรือเปล่า
ของผมคือผมต้องบอกว่าผมไม่ได้ไปสนใจอะไรมากมายตรงนั้นของผมเนี่ยต้องบอกว่างานเนี่ยติดต่อมาเยอะมากอยู่แล้วเยอะมากๆอยู่แล้วแล้วก็สินค้าที่คล้ายกันเนี่ยเยอะมากๆอยู่แล้วเราไม่ได้ไปนั่งดูว่าเจ้าของสินค้าเป็นใครหรือ
มีเหตุผลตรงนี้
อืม
อะไรใดๆทั้งสิ้นเราแค่รู้สึกว่าอ่ะ ใช้ได้จริง
อ่า
มีอย.สำคัญที่สุดปลอดภัยแน่นอนแล้วก็มาลองใช้มาลองกินมันโอเคแล้วก็ทำแค่นั้นเองครับ
มันรับผ่านบริษัทเราหรือ
ผมผมต้องบอกว่าใช่ใช่รับผ่านบริษัทผมแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยจริงๆวันนี้ตัวผมก็ยังไม่ได้ไม่ได้ต้องถูกเรียกหรืออะไรมาใดๆทั้งสิ้นแต่คือเราก็มาด้วยความบริสุทธิ์ใจของเรา
อืม
<laughs> ซึ่งถ้าใครอยากตามก็ต้องลองตามกันดู
เออ
<laughs> เป็นไปได้
ตอนตอนแรกที่เห็นว่ามีชื่อเราแอบตกใจ
ไม่มีผมไม่มีความตกใจเพราะเรารู้อยู่แล้วเลยว่าหนึ่ง เราขายของผมขายของที่ผมได้รีวิวแค่นั้นเอง
อืม อืม
ผมไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นผมไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว
คือตอนที่รับงานเรารับในในส่วนการมินก็คือรับในนามบริษัทของแน็ก
อืม
ใช่ใช่เพราะว่าบริษัทผมเป็นคนรับรองครับผม
ด้วยใช่ไหมคะแล้ว แล้วพอเกิดเรื่องเนี้ยเราเองจำเป็นต้องตามตัวการมินไหมหรือว่าต้องติดต่อเพื่อสื่อสารเรื่องนี้กันยังไงบ้าง
อืมอันอันเนี้ย อันเนี้ยผมต้องรอดูว่าว่าทางเจ้าหน้าที่เขาว่ายังไงแต่เนื่องจากว่าคือเราเราสามารถดูที่งานได้
อืม
เราเปิดไปดูเลยตอนผมขายของกับกามินก็เล่นกันแค่ทาใช้สบู่ใช้ครีมกันแดดมันไม่ได้มีของเขาไม่ได้มีทองไม่ได้มีอะไรมาเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นไม่ไม่มีความกังวลเลย
ก็คือลักษณะเหมือนเรา
ใช่ใช่ครับไม่เลยไม่เลยยังไม่มีเลยเพราะว่าหนึ่งเราเราดูจากหลักฐานได้หลายๆอย่างที่ว่าเราดูวันที่เราขายของไลฟ์ก็มีคนดูมากมายเยอะแยะหลายหมื่นคนนะฮะก็เห็นกันอยู่ว่าเราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับนอกเหนือจากงานของเราเลยผมว่าเดี๋ยวถ้าทราบว่าคงมี
อืม
เอฟ ซี เดี๋ยวเขาคงไปบอกเองแต่ว่าจริงๆผมว่ามันไม่ใช่เรื่องน่าตื่นเต้นอะไรสำหรับผมเลยเลยว่าไม่ได้มีอะไรที่ต้องสนใจหรือใดๆทั้งสิ้นเลย
อืม อืมอ่ะฟัง
น่าจะเป็นห่วงเหมือนที่เขาบอกว่าเป็นห่วงคนที่อะไรนะ เป็นห่วง ลูกค้าของทางเขาอะไรมากกว่าผู้เสียหายอ่าผู้
เออผู้เสียหาย
ผู้เสียหาย
เสียหายมากกว่าตัวพวกผมแค่มายืนยันอะไรพวกนี้
อืม
ในส่วนของการมินเนาะพี่ปู
อืม
ใช่ใช่ค่ะพอดีอันนี้พี่ปูบอกก่อนว่าพอดีพี่ปูเป็นคนรับงานให้น้องแน็กแล้วก็กามินเอง ทีเนี้ยพอเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นนะคะกามินเขาก็ทักมาหาพี่ปูว่าพี่ปูฉันได้ติดตามเหตุการณ์ทั้งหมดนะ
อืม
แบบถ้าสมมติว่าแบบ มีอะไรที่แบบต้องการความร่วมมือหรือหรือจะเรียกฉันกลับมาเดี๋ยวฉันยินดีที่จะกลับมาให้ความร่วมมือเต็มที่
อืมน้องเขามีความกังวล
แล้วกามินเขาก็แบบไลน์เกาๆมาหาพี่ปูเป็นหลักฐานไว้อะค่ะ
อืม เขามีความกังวลอะไรไหมครับเพราะเขาเห็นข่าว
เออเขาเขากังวลเท่านี้เลยค่ะเขาก็เลยไลน์มาว่าทางทางที่เนี้ยต้องการแบบเรียกเขามาสอบ
อืม
แบบให้ปากคำอะไรไหมเขายินดีที่จะกลับมาให้ความร่วมมือเต็มที่คือเขาบอกแค่เนี้ยค่ะ
อืม
แต่เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ยังไม่มีการอยากแบบเรียกตัว
อืม
เออกามิน
การมินมาใช่ไหมคะ
ยังค่ะ
อืม
ไม่ผมผมมองว่าก็ ถ้าเป็นพวกตัวเราถ้าเรารู้ว่าเราไม่ได้ไปทำไปร่วมอะไรคิดหรืออะไรแบบนั้นน่ะมันไม่ได้เรื่องน่าห่วงเลย
อืม
เพราะจริงๆเรื่องแบบนี้เราก็เห็นกันมามันมีเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆสักพักอยู่แล้วสำหรับผมก็คือแค่ว่าเหมือนที่พี่ผมบอกถ้ามันมีการแบบ เอาอะไรมาล่อตาล่อใจมากขึ้นเราก็รู้สึกว่าอาจจะแค่ตัดสิ่งนั้นมันออกไปแค่นั้นเองแต่
มาแจกมาแถม
อืม
ว่าการทำงานเนี่ยเราจะหยุดทำงานหรืออะไรกันมันคงเป็นอะไรเป็นไปไม่ได้
อืม
เพราะว่าเราก็ทำงานแล้วก็จะที่เน้นก็คือที่เราทำได้ก็คือมีอย.
อืม
มีโรงงานถูกต้องขายได้แบบว่าไม่ผิดกฎหมายอะไรแค่เนี้ยเราก็รู้สึกว่าโอเคปลอดภัยต่อคนใช้ก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยครับไม่ได้ไม่ได้คือคือตัวผมต้องบอกว่าผมไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวในในทางไม่ดีใดๆทั้งสิ้นนะผมก็ไม่รู้ว่าผมได้บทเรียนยังไงแค่ว่าสิ่งที่ที่เราต้อง
อืม อืม
เราไม่ได้เรียกเรียนรู้ต่อไปมันเป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้วก็แค่คือแบบที่ผมบอกเราไม่สามารถไปเช็คได้ว่าว่าคนจ้างเราว่าทำอะไรมา
อ่า
แล้วเพราะหนึ่งสำคัญเราบางทีเนี่ยเรายังไม่ได้ดูเรื่อง
อืม
หลายสินค้าตัวผมเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าเจ้าของคือใครแต่สิ่งที่เราคือเราต้องคุยกับคนที่ติดต่อเรามา
อืม อืม
ว่าของเนี่ยมันมีอย.ต้องเอามาให้เราดูสำคัญสุดอันเนี้ยแล้วลองใช้ดูทั้งแพ็กเกจสินค้าดูเลยว่ามันมันโอเคไหมมันได้มาตรฐานไหมลองกินลองใช้กินแล้วไม่เจ็บไม่ป่วยกินแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันใช้ได้จริงมันอร่อยแล้วก็รีวิวมันได้
อืม
ใช่เพราะถ้าถ้าให้มานั่งคัดหรือให้มานั่งไล่ดูลูกค้าเป็นร้อยคนอะไรเงี้ยว่าใครเป็นเจ้าของจริงๆธุรกิจเบื้องหลังเป็นอะไรมันเช็คไม่ได้หรอกครับ
สินค้าตัวไหนหลุดไปเพราะข่าวนี้บ้างไหมคะ
ไม่มีครับ <laughs> ไม่มีไม่มีเลย
ไม่มีเนาะยังไม่มีผลกระทบเรื่องนี้
ใช่ครับผมฮะ
อืม